เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า นี่เนาะ ก็เป็นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ของสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก คุณแม่เทียมจิตหุ่นโพตอนที่3นะจ๊ะ คำถามข้อที่3ลูกและทุกคนในครอบครัวได้มอบอาคารด้านหน้าของบ้าน เพื่อใช้เป็นสำนักงานกัลยาณมิตร ประจำอำเภอ สำหรับเผยแผ่วิชาธรรมกาย และเพื่อใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ รวมไปถึงเพื่อแจ้งข่าวงานบุญชวนบวชพระ และแจ้งข่าวการเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกาย โดยชาวอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ จะได้ไม่ตกหล่นบุญใดเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว ลูกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับคุณแม่ผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านหลังนี้จะเริ่มเปิดให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมหลังกฐินธรรมใจปีนี้ค่ะ ลูกอยากทราบว่าผลแห่งบุญนี้จะส่งผลถึงคุณแม่ของลูกอย่างไรคะ อ๋อ ก็มีผลอย่างแน่นอนนะจ๊ะ คำตอบ สำหรับผลแห่งบุญที่ตัวลูกและทุกคนในครอบครัว ได้เปิดบ้านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และสำนักงานกัลยาณมิตรประจำอำเภอ เพื่อให้มหาชนผู้มีบุญได้ทราบข่าวบุญ ได้สั่งสมบุญแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ จะส่งผลทำให้คุณแม่ของลูก หรือตอนนี้ท่านเป็นเทพธิดาสุดสวยแล้วเนี่ย ได้มีส่วนในผลแห่งบุญดังกล่าวนี้ไปด้วยตลอดเวลาเลย นี่นะจ๊ะ เพราะทุกครั้งที่มหาชนผู้มีบุญ มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่บ้านของลูก กระแสทานแห่งบุญที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรมของมหาชน ผู้มีบุญเหล่านั้น ก็จะไหลไปจรดเชื่อมที่ศูนย์กลางกายของท่านเทพธิดาสุดสวย หรือคุณแม่ของลูก ก็ยิ่งมีคนมามากเนี่ยนะจ๊ะก็ยิ่งได้บุญมาก และยิ่งแต่ละคนได้ทำใจให้ใส ได้ หยุดนิ่งได้อ๋อบุญยิ่งเกิดมหาศาลเลย และด้วยกระแสบุญนี้เอง ก็จะส่งผลทำให้ทั้งทิพยสมบัติ และความสุขอันเป็นทิพย์ของท่านเทพธิดาสุดสวย มีความประณีต และมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และก็มากขึ้นไปตามลำดับ ซึ่งในตอนนี้ท่านเทพธิดาสุดสวยหรือคุณแม่ของลูก ก็เฝ้ารอคอยบุญจากลูกๆของท่านทุกคนอยู่ อีกทั้งตัวท่านยังมีความปรารถนาอย่างยิ่งว่า ครอบครัวของท่านที่อยู่ในเมืองมนุษย์ จะมีความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ตั้งใจสั่งสมบุญกันให้มากๆเพื่อที่ทุกคนในครอบครัวจะได้มาอยู่ด้วยกันกับท่านที่ดุสิตบุรีแห่งนี้ โอ้ครูไม่ใหญ่อยากจะให้ทั้งครอบครัวท่านนะจ๊ะ แล้วลูกของท่านหรือสมาชิกในบ้านเนี่ยได้ยินได้ฟังประโยคนี้ของท่านอย่างไรนี่นะจ๊ะ ว่าท่านมีความปรารถนายิ่งอยากให้ครอบครัวในเมืองมนุษย์ของท่านเนี่ย จะมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็ตั้งใจสั่งสมบุญกันให้มากๆ เพื่อที่ทุกคนในครอบครัวจะได้มาอยู่ด้วยกันกับท่านที่ดุสิตบุรีแห่งนี้ ท่านก็อยากเอาลูกๆหลานๆท่านไปอยู่ที่ดุสิตบุรีด้วยกันกับท่านเพราะท่านเห็นผลแห่งบุญแล้ว แล้วก็เห็นสวรรค์แล้ว ทิพยสมบัติแล้ว นอกจากท่านเทพธิดาสุดสวย หรือคุณแม่ลูก จะมีส่วนในบุญที่เกิดจากการเปิดบ้านให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และเป็นสำนักงานกัลยาณมิตรประจำอำเภอแล้ว ผู้ที่มีชีวิตอยู่ซึ่งก็คือ ตัวลูกและทุกคนในครอบครัวที่ตอนนี้ได้กลายเป็นเจ้าของบ้านแล้วเนี่ย ก็จะได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ไปอย่างเต็มที่เต็มกำลังอีกด้วย คือได้ทั้งผู้มีชีวิตอยู่และผู้ที่ละโลกไปแล้วนะจ๊ะ ซึ่งในค่ำคืนนี้ครูวิใหญ่จะขอยกอานิสงส์แห่งบุญ จากการเปิดบ้านให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมและสำนักงานกัลยาณมิตร ที่ผู้เป็นเจ้าของบ้านจะได้รับ โดยย่อเพียงบางส่วนนะจ๊ะ มาให้ลูกๆนักเรียนอนุบาลได้ฟังกัน อยากฟังไหม อานิสงส์ประการที่หนึ่ง อานิสงส์โดยย่อนะจ๊ะ โดยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน หรือตัวลูกและทุกคนในครอบครัวเนี่ย เป็นผู้ที่มีความสะดวกสบายในการสร้างบารมี โดยจะไม่ลำบากในเรื่องที่พักอาศัยและปัจจัยสี่ ที่เกื้อกูลต่อการสั่งสมบุญสร้างบารมีเลย
สา
เมื่อบุญส่งผลนะจ๊ะ จะเป็นอย่างนี้นะ ประการที่สอง ได้ผลแห่งบุญจากการเปิดบ้านให้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และสำนักงานกัลยาณมิตรนี้เนี่ย จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ หรือมีความเห็นที่ถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง และได้เกิดอยู่ในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายไปทุกภพทุกชาติ
สา
ประการที่สามด้วยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน เป็นผู้ที่ไม่ขาดกัลยาณมิตร ที่จะคอยเชิญชวนและชักชวนกันมาสั่งสมบุญ สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ ในชาติต่อไปนี้นะจ๊ะ ประการที่สี่ ด้วยผลแห่งบุญนี้ คือเปิดบ้านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และสำนักงานกัลยาณมิตรเนี่ย จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน ได้พบเจอแต่คนดีๆที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ และห่างไกลจากคนภัยคนพาลทั้งปวง อ๋อเจอคนภัยคนพาลแค่คนเดียวก็ หืดขึ้นคอนะ ประการที่ห้า ด้วยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน เป็นผู้ที่มีกำลังใจไม่สิ้นสุดในการสั่งสมบุญสร้างบารมี
สา
คือแม้จะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น ก็จะคิดแต่เพียงว่าอุปสรรคมีไว้ให้ข้าม
ครับ
ไม่ได้เป็นปัญหาเลย และไม่ว่าจะมีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ เหล่านั้นไปได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่ ขาดแคลนกำลังใจเลยแม้แต่นิดเดียว คือกำลังใจไม่ตกต่ำเลย ใจไม่ตกเลย ประการที่หก ด้วยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านกัลยาณมิตร ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็จะมีแต่มหาโชคมหาลาภ ไหลมาเทมาบังเกิดขึ้นในชีวิต ส่วนสิ่งที่ไม่ดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเพศภัย และอันตรายทั้งปวงเป็นต้น ก็จะไม่มาแผ่วพานหรือทำอันตรายผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านได้เลย
สา
นี่เวลาบุญส่งผลนะจ๊ะ ประการที่7ด้วยผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และไม่ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆ ที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงามและประกอบไปด้วยกุศล ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้กิจการงานเหล่านั้น เป็นไปได้อย่างราบรื่นรุ่งเรือง ร่ำรวยและไปได้สวยอย่างสุดๆประการที่8โอ้มันเยอะแยะเลยมีเป็นร้อยๆเลยเนี่ย เราจะเอากี่ประการดีเนี่ย <laughs> ด้วยผลแห่งบุญจากการเปิดบ้านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม และสำนักงานกัลยาณมิตรนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ คือ จะเป็นผู้ที่มีรูปสมบัติอันงดงามมีทรัพย์สมบัติที่ มากมายและก็มีคุณสมบัติที่เป็นเลิศเฉลียวฉลาดนะจ๊ะ ประการที่9ได้ผลแห่งบุญนี้ จะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน หรือตัวลูกและทุกคนในครอบครัว เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมสะดวกบรรลุธรรมได้เร็ว แบบสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาเป็นต้น โอ้ยซึ่งมีอีกเยอะแยะข้อ เราจะเพิ่งฟังให้จบตอนนี้เลยนะจ๊ะมาฟังเพลงกันจะเปิดบ้านกันดีกว่า
ฉันเจอเธอ ชีวิตไม่เคยว่างเปล่า อิ่มบุญทุกคราวเมื่อบ้านเราได้เปิดเป็นบ้าน กัลยาณมิตร ได้สวดมนต์ ชีวิตก็มีคุณค่า ได้ภาวนาบุญสูงค่าเราชวนกันทำรักยิ่งใหญ่ให้ทุกทุกคน เพื่อสร้างบุญให้มนุษย์นำบ้านสว่างด้วยแสงแห่งธรรม บุญจะค้ำจุนเราทุกคน เพราะว่าบุญที่เราร่วมทำทุ่มเทมาให้จนหมดใจ เราจะเปลี่ยนโลกไปทั้งใบ เปลี่ยนชีวิตด้วยบุญทุกคน ให้มีบุญทุกคน มา ช่วยกัน เปิดบ้านให้มีคุณค่า เส้นทางข้างหน้า จะสวยกว่าที่เคยเป็นมา บ้านกัลยาณมิตร ให้รอบทิศรอบตัว
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงอานิสงส์แห่งบุญ จากการเปิดบ้านเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมและสำนักงานกัลยาณมิตร โดยย่อคร่าวๆเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วอานิสงส์แห่งบุญนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนักขนาดเลย ซึ่งจะให้มาเล่าเรื่องอานิสงส์บุญนี้อีกก็คงจะต้องมาดูนี่นะ เวลาเงินตราและอารมณ์บวกความนิยมนักเรียนอนุบาลว่ายังไม่อยู่หรือเปล่า นี่แต่ยังไม่อยู่เราก็จะทยอยเล่าฟังกันสู่กันในภายหลังนี่จ้ะ เพราะเรายังมีเรื่องอื่นที่จะต้องกล่าวอีกเยอะแยะมากมายเลย นี่นะ โดยเฉพาะเจ้าของเคสนั่งอยู่ใกล้ครูผู้ใหญ่นี่แหละ อ๋อนี่เนาะ <laughs> แต่วันไหนอย่างไรเดี๋ยวตั้งติดตามกันตอนต่อไปเนาะ จากเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกที่เราได้ศึกษา เรียนรู้กันวันนี้ก็สอนให้เราได้รู้ว่า ทุกๆชีวิตล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎสากลทั้งสิ้น กับเราทุกคนตกอยู่ในกฎนี้ทั้งหมดจะรู้หรือไม่รู้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนี่นะจ๊ะ ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมกฎสากลนี้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นดีสุดก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ ไม่เชื่อก็เผื่อเหนียวเอาไว้ นี่เนาะ ตอนนรกสวรรค์ไม่มีก็จะเอากันไป นี่นะถ้าเราเตรียมตัวพร้อม เราก็ เจ๋งแล้วเอาไปเอาตัวรอดได้ใช่ไหมจ๊ะ แต่ถ้าหากว่านรกมีจริงแต่เราไม่ได้ เตรียมตัวไว้ ตายแล้วเป็นอย่างนั้นละจ้ะ บุญนี่แหละเป็นเบื้องหลังความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา สมดังพุทธพจน์ที่ว่าสุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ เรื่องกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นคำสอนที่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ที่เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงามด้วยความไม่ประมาท นี่สำคัญนะจ๊ะวันเวลาเหลืออยู่นี่ มันกระจึงเดียวนะ จิตเดียวเท่านั้นเนี่ยจ๊ะ เห็นไหม เร็วไหม นี่จ้ะเร็วจริงๆเลยปีนี้ทำไมผ่านไปเร็วเหลือเกินเนาะ นี่ใกล้จะสิ้นปีอีกแล้วโอ้ เราจะตั้งใจสั่งสมบุญ บารมีและประพฤติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นละชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใสหรือทำทานรักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น ซึ่งหากเราได้ทำเช่นนี้ชีวิตการสร้างบารมีของเราจะได้อยู่ รอดปลอดภัยและก็มีชัยชนะ ในเส้นทางการสร้างบารมีไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สำหรับสเก็ตข่าวเกือบสั้นทันปรโลก ของคุณแม่เทียมจิตอุ่นโพก็คงจะต้อง จบลงพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้